คือมอบเงินให้เขา50,000 บาทเพื่อไปรักษาคุณแม่
ต้องมาหาเงินเพื่อรักษาแม่ขอบคุณค่ะ
เพิ่งมาเจอเขาอะอายุแค่37 ปี
ใช่โอ๊ย
เพิ่งรู้
37 ปีนะ
นี่เมื่อกี้นั่งคุยกับลุงลงตอนยังไม่ได้แต่งหน้าคุยกันได้ครึ่งชั่วโมงแล้วสวัสดีคุยกันได้ครึ่งชั่วโมงสวัสดีพี่ลงเหรอ
เออ
คือมาสวัสดี
คุยกับกูครึ่งชั่วโมง
คุยพี่ลงครึ่งชั่วโมงเพิ่งมารู้ตอนจะสวัสดี
เอา ก็เพราะเขาสวยขึ้นไงเราก็ติดตามเขามานานแล้วแต่ว่าตัวจริงเขาปังมากไง
แต่ว่าถ้านั่งได้นั่งคุยกับเขาเขาน่ารัก
โอ้ยสนุกจริงเว้ย
พี่พลในเรื่องนี้ก็คือเจ้านางก็คือนางเอกของเรื่องหรือเปล่า
เจ้านางก็คือนางเอก
ฟ้าผ่าพอพูดถึงอีนี่ฟ้าผ่า
ฟ้าลงเปรี้ยง
โอ๊ย
ฟ้าลงเปรี้ยง
วันนี้ฝนตกด้วยนะ
เรื่อง นะคะฟ้าให้กำลังใจแล้ว
พอพูดบอกว่าคนนี้เป็นนางเอกมันฟ้าลงเปรี้ยง
เออ
ไปแล้วเหมือนคิว
บอกก่อนว่าเขาไม่ได้เล่นแค่นี้นิดหน่อยๆนะ
ใช
เขาเป็นตัว
เขาเล่นทั้งเรื่อง
่
เมน
เขาฝ่าจะกลับก็สิ้นเดือน สิ้น
เมษา
เดือนหน้าแล้วกลับมาอีกนะเขาไม่ได้เล่นนิดเดียวนะ
ใช่ เพราะว่าที่ติดต่อเขาก็คือตอนแรกติดต่อตอนที่เขายังไม่อะไรเลยไม่อะไรเลยหมายถึงว่ายังไม่ได้มากรุงเทพเราก็บอก
ใช่
ใช
มาเล่นหนังให้พี่หน่อย
่ ใช
เราแต่เราพี่จริงๆพี่คิดว่าเขาอายุเยอะเยอะ
่
อายุเยอะ
เยอะ เยอะกว่าพี่
ก็เจอพจน์ครั้งแรกเขาบอกว่าไงลูกเขาพูดกับอีพจน์ว่าไงลูก
ว่าไงลูก ก็
โอ้ยคนเมืองทิพย์ก็ต้องพูดเพราะอยู่แล้วค่ะ
ใช คน่เมืองทิพย์
เราก็เลยชวนเขามาเล่นนะเพราะว่ามันก็จะมาใส่อะไรในหอแต๋วแตกเราได้ที่ชอบเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่ติดต่อเขามาเล่นเพราะว่าเป็นคนรักพ่อรักแม่
ใช่เขาดูแลแม่
ค่ะ
ใช่ดูแลแม่
อยู่
โอเคค่ะ
อยู่แล้วพี่พศก็เลยมีของขวัญให้เขาเอามาเลย
อะไรคะ
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
อะไรคะ
เฮ้ย
โอ้ย
อย่าบอกนะที่
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่คือมอบเงินให้เขา50,000
อะไรอ่ะ
บาทเพื่อไปรักษาคุณแม่
โอ้
สุดยอดสุดยอด
นี่เซ็งเลยนะเซ็ง
ยอดมาก
เซ็นเลย
ส่งเลย
เต็งเลยเต็งเลยเต็งเลยเต็ง
นี่
นี่
เดี๋ยว 2,500
50,000
50,000
อ๋อที่มึงไม่ให้กูเบิกเพราะเรื่องนี้เหรอ
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปดิเซ็นเบิกของเราเลย
ก็คือเห็นเขาคุณแม่ไม่สบายอยู่ใช่ไหม
ใช
ใช่ใช่ใช่
รักษาต
่
คุณแม่เป็นอะไรบ้าง
า
ก็คือเป็นโรคก้อนเนื้อนะคะก้อนเนื้อแล้วก็ผ่าตัดไปแล้วแต่ว่าเชื้อมันยังไม่นิ่งเชื้อโรคมะเร็งอะยังไม่นิ่งแล้วก็อย่างที่สองก็คือคุณแม่เป็นโรคต้อกระจกตาเพราะฉะนั้นต้องรักษาต้องผ่าตัดต้องลอกตาด่วนแล้วก็โรคข้อเข่ากระดูกเสื่อมเพราะฉะนั้นทั้ง3อย่างนี้นะคะแม่หญิงลีต้องดิ้นรนมาเพื่อทำหน้าที่ของลูกที่ดีเป็นเสาหลักของบ้านเพราะคุณพ่อไม่มีแล้วนะตอนนี้นะคะต้องมาหาเงินเพื่อรักษาแม่ขอบคุณค่ะ
นะ อันนี้ อันนี้ให้เป็นค่ารักษาไม่ได้รวมกับค่าตัวไม่เกี่ยวกับค่าตัวค่าตัวต่างหากอ่ะพี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวค่าตัว
โอเคค่ะ
หญิงลีขอให้แม่หายไวๆนะ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่พจน์มากค่ะขอบคุณค่ะ
นะก็ยังไงก็
นะคะ
ชอบคนกตัญญูอยู่แล้วเราก็ช่วยกันเต็มที่นะครับ
พี่ลง
ฮะ
แม่หนูเหมือนกันเลย
แม่เป็นไรแม่เป็นไร
แม่
ทำไม
แม่มึงก็เริ่มเดินไม่ค่อยไหวแล้วไอ้โก้
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะในนามของแม่หญิงลีหรือพระมหาเทวีเจ้านะคะขอให้พี่พจน์นะคะมีเรตติ้งหนังแล้วก็มี เรตติ้งหนังทำหนังเรื่องใดก็ขอให้ปังปุริเยตลอดไปค่ะด้วยรักและก็มอบกำลังใจให้พี่พจน์ตลอดมาเพราะฉะนั้นหนังของพี่พจน์จะต้อง number one ค่ะปังปุริเยแน่นอนค่ะ number one ค่ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะแล้วก็อันนี้ไม่ได้รวมค่าตัวการแสดงนะ
โอเค
ไม่รวมไม่รวมพี่ลง
ค่าตัวการแสดงต่างหาก
ฮะ
แม่หนู
เป็นไรเป็นไร
แม่หนูตอนนี้ไปเก็บขวดขายอยู่
โชคดีมาก
ขายของไม่ค่อยดี
ไอ้นะเอาเช็คมา ไอ้ก้อยคนหนึ่ง แล้วฉากภาคนี้จะรู้เลยนะฮะว่าใครฆ่าอารยา
อันนี้น้องเขาเล่นด้วยน้องเขาเล่นด้วย
อะไรฮะยังไม่รู้อีกเหรอ
ถ้าภาคนี้จะรู้เลยจะเฉลยเลยว่าใครฆ่าอารยาเข้าใจไหม ค่ะ ไม่พูดเยอะๆไม่พูดเยอะๆเหรอ
ใครอยากจะมีอะไรถามพี่พจน์อีกไหมครับหรือถามใคร
อันนี้กี้
อ่ะลูกเข้ามาค่ะ
อาทิตย์มีอะไรจะพูดไหมครับ
ครับ
เชิญเลยจ้ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้มาร่วมแสดงหนังกับคุณพจน์อานนท์ค่ะ ก็ขอให้
พี่ก็ได้พี่ก็ได้
หนูรู้หรือเปล่าว่าการแสดงหนังกับพจน์อานนท์ไม่เหมือนกับทั่วไปนะหนูต้องรับแรงกระแทกให้ดีนะ
ไม่เหมือนนะ
หนูต้องรู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหม แรงกระแทก สี่ตังโดนไปแล้วดูเบ้าหน้าสิ ตอนแรกยังดีอยู่เลยนะเพราะแรงกระแทกของพจน์อานนท์ดูสภาพปัจจุบันค่ะ แล้วหนูสองคนจะต้องโดนนะหนูรับไปแล้วหนูเตรียมตัวนะ
เตรียมตัวแล้วค่ะโอเค
โอเคดีมาก
คนเมืองทิพย์เขาเป๊ะอยู่แล้วนะน้องนะ เออ ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ชอบอยากจะรู้ว่าชอบภาคไหนเป็นพิเศษไหมครับตั้งแต่ผมมีหอแต๋วแตกมา
เคยดูไหม
เคยดูไว้
เคยดูไหม
เคยดู
เอาเดี๋ยวเอาเคยดูไหมก่อนดีกว่า
ดูสิ
เคยดูไหม
ถ้าเป็นตัวแม่หญิงลีนะคะเพราะว่าฐานะเราแบบแม่หญิงลีไม่ค่อยจะทันเกี่ยวกับโลกโซเชียลแต่ว่า
อ่า
จากใจจริงๆแม่หญิงลีก็ไม่เคยดูนะคะแต่ว่า มีคนส่งมาให้ดู
แล้วตกลงดูไว้
เราตกลงดูไหมได้ดูยัง
นะคะ แต่ว่ามีคนส่งมาให้ดูก็เลยดูในโทรศัพท์เนี่ย
ได้โทรศัพท์
นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องติดตามกันนะคะแม่หญิงลีก็ดู
ชื่อเรื่องอะไรชื่อเรื่องอะไร
อีกที
หอแต๋วแตกไง
ได้ดูไหม
ดูค่ะ
ดูใช่ไหมเออใช่
ก็ภาคล่าสุด
มีประโยคอะไรที่แบบว่าภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกเนี่ยเขาจะมี
จำได้หนูจำได้ป่ะ
ประโยคที่แบบว่าเป็นกระแสหรือว่าจะผ่านไปกี่ปีเขาก็ยังจะมาเล่นกันอยู่มีประโยคไหนที่แบบฮอตติดหูแล้วอุ้ยนึกถึงขึ้นมาได้มีไหมคะ
ใครฆ่า ใครฆ่าอาริยา
ฆ่าอาริยา
พยูนไม่ได้ฆ่าใช่ไหม
เนี่ย
ต้องทิ้งจังหวะหน่อยสิคะ
ยังไงยังไง
พูดเลยพูด
ลองเล่นดูลองเล่น
ใครฆ่าเขาถามใช่ไหม
รู้ไหม
รู้ไหมใครฆ่าอาริยา
ไม่ใช่เขาเอาพูดคำนี้รู้ไหมใกล้ๆอะไรอย่าง
รู้ไหม
ฮะ
ใครฆ่าอารยา
เลิก
แล้วใครฆ่า
พี่ยูน
ฮะพยุงฆ่าอาริยา
ไม่ได้ฆ่า
เป็นวักได้เยี่ยมาก
พี่พลภายในปีนี้จะได้ชมกันเต็มๆ
ก็จะรีบฉายน่าจะเป็นพฤษภามิถุนายนนี้ก็ได้ดู รีบเพราะว่า
มันต้องเอาให้มันถ้าเกิดสมมุติว่าหนังเรื่องนี้ฉายแล้วโควิดหมดไปแล้วจบไปแล้ววัคซีนมาเคลียร์หมดแล้วมันก็ไม่สนุกกันสิ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อะไรเรื่องอะไร
วันนี้เราคงติดกันในนี้แหละค่ะ
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่พล
เพิ่งจะเปิดกล้องวันแรกครับ
ที่ดอกถามได้กี่เปอร์เซ็นต์
ทัน
แต่ทันแน่นอนเนาะ
เขาบอกว่าทหารเต็มโรงแรมแล้วนะคะเมื่อกี้เนี่ย
ได้
โอเคนะ โอเคขอบคุณทุกคน
โอเคค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ